ข้อที่จะสอนคือข้อนี้ x กำลังสองลบ 8x บวก16จะเท่ากับ0วิธีการทำนะให้เราแยก factor เป็น2วงเล็บ 1 2 1 2 สังเกตดูว่า x กำลังสองตัวนี้ ถ้า x กำลังสอง สิ่งที่เราจะต้องรู้เนาะ ทำไมถึงเป็น x กำลังสอง ผมจะบอกนะครับ ก็ x อย่างนี้ x คูณ x เป็น x กำลังสอง จำไว้นะ แล้วมีอะไรอีก x คูณ x กำลังสองเป็น x กำลัง สามใช่ไหม เฮ้ยแล้วถ้า x กำลังสองคูณกับ x กำลังสอง เป็น x กำลังอะไร2บวก2เป็น 4ถ้าผมพลิกแพลงบ้าง x กำลังสามคูณกับ x กำลังลบหนึ่ง ลบกันได้เลยครับ3ลบ1เป็น x กำลังสอง หรือว่าถ้าลบคู่ ลอง x กำลังลบหนึ่งคูณกับ x กำลัง ลบสองได้เท่าไหร่ นะลบหนึ่งลบสองเป็นอะไร ลบสาม x กำลังลบสามเพราะฉะนั้น x กำลังสองตัวนี้มันมาจาก x คูณ x เป็น x กำลังสอง แล้วต่อมาให้เราดูตัวไหนครับ ตัวข้างหลัง คือตัวนี้ ก็คือ16ตัวนี้ครับ16มาจากอะไร วิธีการคิด1คูณ16มี2คูณอะไรได้16 2คูณ8มีอะไรคูณกันได้16อีกตัวหนึ่ง4 4 4 4ที่ผมชอบเขียนแบบนี้เพราะว่าผมจะหาตัวที่ถูกต้อง มาตัวเดียว แล้วผมถามเล่นๆดิ นอกจาก3คู่นี้ มีตัวไหนคูณกันได้16อีกไหม1คูณ16ได้16 2คูณ8เป็น16 4คูณ4เป็น16นอกจาก3คู่นี้มีคู่อื่นอีกไหม คำตอบคือมีหรือไม่มี ไม่มี นะครับหมดแล้วไงมีแค่3คู่ แล้วเรามาหาดูว่าเฮ้ยตัวไหนนำมาบวกลบกันแล้วต้องได้ลบ8ครับ แล้วเรื่องของเครื่องหมายที่ผมบอก ถ้าตัวนี้เป็นบวกใช่ไหม ตรงนี้เป็นบวก เราต้องใช้อะไร ใช้ลบลบ เครื่องหมายต้องเป็นลบๆนะครับเพราะว่าลบคูณลบเป็นบวก แล้ว ลองมาคิดดิว่า เฮ้ยเอา2ตัวเนี้ยเอามาบวกกันแล้วได้8คิดว่าเป็นคู่ไหน 4 4ถูกต้อง4บวก4เป็น8แต่8ต้องติดอะไร8ต้องติดอะไรครับเครื่องหมาย ต้องติดลบเพราะฉะนั้น4ตัวนี้ จะต้องติดลบ4ตัวนี้ก็จะต้องติดลบ นะครับ เพราะฉะนั้นใช้คู่นี้ ถึงเป็นคู่ที่ถูกต้อง แล้วผมก็จะเอาเลข4ไปใส่ นะครับเอาไปใส่เลย ใส่4ใส่4เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ x เท่ากับ4ครับ เสร็จแล้ว เอาอีกสัก 3x กำลัง2 3x กำลัง2ลบ 7x บวก1จะเท่ากับ0เป้าหมายก็คือหา x นะครับ เราจะหายังไง ในข้อนี้มันติดรูหรือเปล่า ข้างหน้าเป็น3ข้างหลังเป็น1ลองดูแล้วกัน ถ้าแยก factor ได้นะ วิธีการดูนะครับ ให้เราดูตัวหน้าก่อน ตัวหน้าคือเลข ตัวหน้าคือเลข3มันมีอะไรคูณกันได้3มี1กับ1กับ3หรือไม่ก็3กับ1เพราะฉะนั้นถ้าผมจะใส่ตัวเลขเข้าไปผมก็จะใส่แบบนี้3ตัวหน้าเป็นเลข3ข้างหลังเป็นเลข1แล้วมันก็ x ตัวนี้ มันก็มาจาก x คูณกัน2ตัว ถูกไหมแล้วส่วนตัวด้านหลัง เลข1อะไรคูณกันได้1ก็มีเลข 1กับ1กับ1ครับเราลองดู1กับ1ผมก็ลองเอา1ไปใส่ ถูกไม่ถูกไม่รู้ใส่ไปก่อน พอผมใส่ปุ๊บ ใส่หนึ่งใส่หนึ่ง ส่วนเรื่องของเครื่องหมาย เอ้ย7มันต้องได้7 7มันต้องติดลบ แต่ตัวนี้เป็นบวก แสดงว่าอันนึงเป็นบวกอันนึงติดลบ ไหมไม่ใช่เพราะว่าตัวนี้เป็นบวก ไม่บวกบวกก็อะไร ลบลบนะครับ จำที่ผม อธิบายได้ไหม ขออีกรอบนึง ขออีกรอบนึงถ้าเครื่องหมายคูณกัน แล้วเหมือนกัน บวกคูณบวกเป็น บวกถูกไหม ถ้าเครื่องหมายเหมือนกัน ลบคูณลบ ก็เป็นอะไร ไม่ เครื่องหมายเหมือนกัน คูณกันต้องเป็นบวกแต่ถ้าตรงข้าม อันนึงบวก อันนึงลบ หรือไม่ก็อันนึงลบอันนึง บวกคูณกันแล้วเครื่องหมายจะต้อง ตรงข้ามแบบนี้เพราะฉะนั้นมาเจาะที่เครื่องหมายตัวนี้อันนี้ งานนะ5ข้อ งานวันนี้7 8 1.4 1.5 1.6 ทำได้เลย แต่ที่สอนเพิ่มผมสอนเพิ่มข้างล่างเฉยๆ อันนี้1ใช่ไหม 1 1ถูกไม่ถูกไม่รู้
1.4 ถูกแล้ว
แต่นี่ติดลบอันนี้ต้องเป็นลบ อันนี้ลบ1ต้องเป็นลบอันนี้ต้องเป็นลบหลักการคูณเข้า มันต้องไกลคูณใกล้ไกลคูณไกล นะครับเพราะฉะนั้น3ตัวนี้เอา3ไปคูณ ถูกไหม ถามว่าถูกผิด3คูณ3คูณลบ1ก็ต้องเป็นลบ3แล้วเจอลบ1แล้วเจอกับ ลบ1มันตามหลักมันต้องเป็นลบ4ถ้าแบบเนี้ยแยก factor ไม่ออกเพราะมันไม่ได้ลบ7เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดนะครับ มันก็ต้องมีวิธีการดูนะครับ ถ้าเจอโจทย์ข้อนี้ แยก factor ไม่ได้ ต้องใช้อีกวิธีหนึ่งมันจะติด root เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะหาโจทย์ที่ แยก factor ได้ ลองข้อนี้นะครับ ถึงดิ1 1 2 1 x กำลังสอง ลบ1 5 4 x บวก49จะเท่ากับ0ข้อนี้ ดูเลขเยอะมาก จะหาตัวแปร x ให้ได้ ถ้าเราจะหา ผมจะสอนวิธีการแยก factor นะครับเอาลองแยก factor กัน การแยก factor นั้น ต้องแยกออกเป็น2วงเล็บ จะเท่ากับ 0 แล้วเรามาดูตัวแรกเฮ้ย121มาดูตัวนี้ก่อน121ถ้าเรามานั่งนึกอะไรคูณกันได้121บ้าง มี จะลองทดนะ ผมจะทดด้านนอก มี1คูณกับ121ถูกไหมมี11คูณกับ10อะไร11ถามว่าจะใช้ตัวไหน ลองดู121มากมันมากไปเอา11แล้วกันเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมจะใส่11ตัวนี้ผมก็ใส่11แบบนี้ พอผมใส่เสร็จปุ๊บ มาดู x กำลังสอง x กำลังสองมาจาก x คูณ x คูณ x เป็น x กำลังสองเพราะฉะนั้นมันต้องมี x 2ตัวx x แล้วเรามาดูเครื่องหมายครับ ไอ้ตรง49มันเป็นบวก เพราะฉะนั้นเรื่องของเครื่องหมายมีอยู่2อย่างไม่บวกบวก ก็อะไร ใช้ตัวไหน ใช้บวกบวกหรือใช้ลบลบ ใช้ลบลบเพราะ154มันติดอะไร ติดลบต้องใช้ลบลบ ลบ ลบแล้วเรามาดู49 49ของเรา เอ้ยอะไรคูณกันได้49มี1คูณกับ49ถูกไหม มีอะไรอีก7 7กับอะไร7 7เพราะฉะนั้น เรารู้แน่ๆว่าเราต้องเอา11คูณ11คูณ7เอา11คูณ7เพราะ ถ้าผมใส่7ตรงนี้ ใกล้ใกล้คูณใกล้ ใกล้คูณใกล้ นะครับ เพราะฉะนั้น11คูณ7 11คูณ7เป็นเท่าไหร่ มันต้อง7 7เอามาบวกกัน มันได้154ไหม ได้เก่งมากครับ1 5 4เพราะฉะนั้น เครื่องหมายต้องติดลบคู่ ลบลบเพราะฉะนั้นคู่ที่ถูกต้องคือคู่นี้ แล้วเราก็เอามาใส่ ใส่7ลงไป เพราะฉะนั้นคำตอบ ก็คืออะไร 11x ลบ7จะเท่ากับ0นะครับเพราะฉะนั้น7ย้าย7ไปก่อน 11 x ยังไม่ย้าย x เท่ากับ7ส่วน11ตอบตัวนี้
ถ้าเราแยก factor สองอันไปแล้ว มันก็คือเราก็ตอบแค่ตัว factor ตัวเดียว
หรือจะเอา2นี้คูณกันก็ได้หรือถ้าเรามองใช่ก็จะกลายเป็น
แล้วคูณกันก็ได้
11x บวก7ใส่วงเล็บจับยกกำลัง2จับเท่ากับ0ก็ได้แต่ถ้าคิดตัวเดียวคิดแค่หาตัวแปร x ตัวเดียวคำตอบของตัวแปร x ก็คือ x เท่ากับ7ส่วน11ถ้าคิดแค่ x ตัวเดียวนะ
ครับ
เอาเพิ่มไหม เอาอีกนะเอาอีก เอาอีก งานมี5ข้อ แต่ก็จะหาตัวอย่างเสริมมา
อาจารย์เสร็จแล้วครับ
ดีมากครับ 3x แยกได้อยู่วะ เอาลองดูเผื่อได้ 3x กำลัง2บวก 19x ลบ14จับเท่ากับ0แยกได้2 factor จับเท่ากับ0มันต้องมี x 2ตัว แล้วก็มาดูเลข3มาดูเลข3ตัวแรก มันมีอะไรมี1คูณ3หรือไม่ก็3ข้างหลังเป็นเลข1จะใช้ตัวไหนก็ได้ แต่ผมจะใช้ข้างหน้าเป็นเลข3ข้างหลังเป็นเลข1แต่ข้างหลังไม่เขียน แล้วเราก็มาดูตัวนี้ อ้าว ถ้าเป็นลบแบบนี้เรื่องของเครื่องหมายเราต้อง ไม่อันนึงบวก อันนึงก็ลบหรือไม่ก็ อันนี้ลบ ข้างหลังก็จะเป็น บวกอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะว่าเครื่องหมายมันติดลบ ต้องเครื่องหมายตรงข้ามคูณกัน หลักการคือใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกล จับคู่ดีๆ แล้วเรามาดูเลข 14 14 ตัวนี้มี 1 คูณกับ 14 2 คูณอะไรได้ 14
7
7 2 คู่นี้มีคู่อื่นอีกไหม
ก็7กับ2
มี 7 กับ 2 ถูกต้องครับ ก็คือคู่นี้นะครับ แล้วเรื่องของการจับคู่คูณลองมานั่งนึกดูว่า ถ้าเอา 3 คูณเข้าตัวหนึ่ง เอา 1 คูณเข้าตัวหนึ่งเอามาบวกลบกันต้องได้ 19 คิดว่าคู่ไหนเป็นไปได้
ลองดู
ผมลองคิดให้ตัวแรก ถ้าผมเอา 3 คูณเข้า 3 คูณ 1 เป็น 3 3 บวก 14 เป็นเท่าไหร่
17
ผมไม่เห็นที่อาจารย์เขียนครับผม
17
ใช่ผม7กัน
3 บวก 4
เอ้ย3บวก4 3บวก14
3 บวก 4ถ้าเกิดผมใช้ตัวนี้เอา
3บวก4 7
3 คูณ 1 เอามาบวกกันเป็น 17 ยังไม่ได้ เพราะมันต้องได้ 19 มันต้องเอามาบวกลบกัน แล้วต้องได้ 19 นะครับ งั้นลองใหม่ เนี่ยถ้าเกิดผมเอา 3 คูณเข้า 14 ไปไกลเลยนะ
ใช่
คู่แรกตัดทิ้ง คู่ที่ 2 7 3 เท่าไหร่
21
อ้าว 21 เอาไปลบแหละ
ลบ6 3 2 6หรือว่าลบ2
ลบ 2 ได้
ลบ2เลยได้เลย
19 ไหม
ได้
ได้ เพราะฉะนั้นผมเอา 3 คูณ 7 เป็น 21 21 ต้องเป็นเครื่องหมายต้องเป็นบวก
ครับ
แล้วก็เอา 1 เอา 1 ไปคูณแหละ
อ๋อ
1 คูณ 2 แล้วต้องเอาไปถูกแหละ ลบ 21 ลบ 2 ต้องเป็น 10 อะไร
19ลบ 19
19 เพราะฉะนั้นคู่ที่ถูกต้องคือคู่นี้ การเอาเลขมาใส่ เราใส่มั่วไม่ได้ละ ใส่บวกลบหรือลบบวก เลือกคู่ไหน
ต้องเป็นลบ
เราก็ดูว่า 3 ไกลคูณไกล ไกลคูณไกล เอาดูก่อน3คูณ 3 คูณเลขอะไร
เยอะ
3 คูณเลข 7 7 ต้องเป็นเครื่องหมาย
บวก
บวก อันนี้ 1 1 ต้องคูณเลข
2
2 2 ต้องติด
ลบ
ลบ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราแบบนี้มี 2 วงเล็บ คำตอบจะต้องมี 2 คำตอบ เพราะฉะนั้น 3x ลบ 2 เท่ากับ 0อันนี้ก็ 3x เท่ากับ 2x เท่ากับ 2 ส่วน 3 นี่คำตอบแรก x บวก 7 เท่ากับ 0 คำตอบก็คือ x เท่ากับลบ
ลบ
7 คำตอบข้อนี้จะมีอยู่ 2 คำตอบครับ
ต่อ
มีลบ7กับ2/3อย่างข้อนี้ก็ถึงดี
ตำแหน่งมันมาจากใกล้คูณใกล้ไกล
ใช่
เราใส่มั่วไม่ได้
ใช่ใส่มั่วไม่ได้ถ้าใส่มั่วปุ๊บ
มันจะผิด
มันจะผิดแต่ถ้าเจอข้อง่ายมันจะไม่ซีเรียสแต่ถ้าเจอแบบนี้เราอาจจะซีเรียสว่าใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลนะครับ
ถ้าสองฝั่งมันเท่ากันมันก็เหมือนกับว่าอนุโลมกันได้
ใช่
แต่ถ้าเจออย่างนี้มันไม่ได้
อย่างผมเลือกโจทย์ง่าย ข้อหนึ่งx กำลังสอง x กำลังสองลบ 7x ลบ2 2 8จะเท่ากับ0เฮ้ยเลขมันเยอะนะแต่ถามว่าง่ายไหมผมว่าง่าย แยก factor การแยก factor จะเท่ากับ0สังเกตดูว่าข้างหน้าตัวแปร x ไม่มีตัวเลข ใช่ไหมมันไม่ต้องมี3มี1แบบเนี้ยไม่ต้องมี มันเลยง่ายเพราะฉะนั้นเราก็
แยก x
ใช่
x กับ x
ดูแต่ตัวด้านหลัง เราก็มาดู228เอ้ย228มันติดอะไร
ลบ
ถ้าติดลบมีอยู่2กรณีกรณีแรก อันนี้ข้างหน้าเป็นบวกนะข้างหลังติดลบหรือไม่ก็ข้างหน้าติดลบข้างหลังก็จะเป็น อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วเรามาดู22อะไร228อะไรคูณกันได้228ความยากมันอยู่ตรงนี้ เอ้ยลองมานั่งคิดดิอะไรคูณกันได้228มา228ถ้าเป็นผมนะผมจะเลือกหารสั้น แม่สูตรคูณแม่อะไรนี่แม่2ง่ายที่สุด2 1 1 2อะไรได้8
สี่
4ก็ใช้แม่2จะง่ายนะครับ2 5 7
เจ็ด
5 7คูณอะไรลงตัวเหมือนจะไม่มี
มี
3คูณอะไรได้5 7ลองดิ
สามห้า
3 1
สามหนึ่ง สามห้าห้า
เฮ้ย เจอ
แปด
3 1 3ลบกัน
แปด
2 7ลงตัว3อะไร
สาม สามเก้าสาม เก้า
เพราะฉะนั้น
อาจารย์ครับเลื่อนขึ้นหน่อยครับไม่เห็นครับ
มีคน request นะครับผมลืมขอโทษ นี่
ผมเด็กดีตั้งใจเรียนครับ
เอาอีกรอบหนึ่ง2หาร228เป็น114 2หาร114เป็น57แล้วพอผมใช้3เหตุผลที่ผมใช้เลข3เพราะว่า ด้านหลังเป็นเลข7ถ้าจำไว้นะถ้าเป็นเลขคี่ให้เรานึกเลยว่าเราต้องใช้3ใช้7 11 13 17คือต้องใช้อะไรก็ได้ถ้าเจอเลขคี่นี่ลองเดาดูดันเจอไง
ใช่
19นี้19 19อะไรคูณกันได้19
นี่
ไม่มี ก็เหลือแค่ตัวมันเองจบด้วยเลข1เพราะฉะนั้น จะใช้คู่ไหนดีแล้ว เอามาบวกลบกันต้องได้เลข อะไรเนี่ย
เจ็ด
7นะครับ เอามาบวกลบกันแล้วต้องได้7ลองจับคู่เล่นๆดู อันนี้2 2เป็น4 4 3
เจ็ด
คูณกัน
อ๋อ4 3 2
มี12 19ลบกันได้7ไหม
ได้
ได้ เพราะฉะนั้นคู่ที่ผมจะเลือกก็คือ12กับ19นะครับ12กับ19แล้วด้านหน้ามันอันนี้เป็น1ใช่ไหม
ครับ
อันนี้เป็น1ใช่ไหม ผมก็1ไปคูณ1ไปคูณเอา1ไปคูณ เรารู้แน่ๆว่าอันหนึ่งบวกอันหนึ่งลบแล้วเอามาลบกันแล้วต้องได้เลข7นะครับเอาเครื่องหมายไปใส่19ต้องเป็นบวก12ต้องติด
ลบ
ลบเอามาลบกันแล้วได้ แต่7มันติดอะไร
ติดลบ
อ้าวงั้นผมก็เขียนผิด
ต้องสลับ
เอาใหม่12 19วางเครื่องหมายใหม่เอา1ไปคูณเอา1ไปคูณถ้า7ติดลบ ต้อง12เป็นบวก19ติดลบ เพราะว่าอะไร
เหลือ-7
12ลบ19เท่ากับลบอะไร
-7
ลบ7การวางเครื่องหมายต้องใช้คู่นี้ ลองดูนะเรื่องอะไรนะไกลคูณใกล้ไกลคูณไกลอันนี้ไม่เกี่ยว
อืม
จะวางไงก็ได้เราก็วางไปเลย บวก12บวกเอาบวก12ใส่เข้าไป อีกตัวหนึ่งก็บวก10อะไร
-19
บวก19เราก็ใส่ลงไป
-19
แต่19มันติดอะไร
ลบ
ลบ19คำตอบแบบนี้มี2คำตอบครับ มี x เท่ากับลบ12กับ19มี2คำตอบ เสร็จแล้ว โอเค อิ่มใจยัง5ข้อพอไหม
ง่ายเกินครับ
ง่ายเกิน เอาอีกข้อไหม
ไม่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 ผมเกรงใจ ผมเกรงใจครับอาจารย์
เกรงใจ โอเค งานที่ผมให้ทำ ผมให้แค่5ข้อ สอนไปแค่นี้ พอไหมครับ พอ
ครับ
อันนี้อย่างน้อยวันนี้ก็แยก factor เป็นใช้สมการได้ เบาๆ5ข้อ ลงมือทำ สำหรับคนที่อยู่ในซูมก็ยังไม่ต้องออกนะ
ผมถ่ายส่ง ผมถ่ายส่งอาจารย์ได้ไหมครับ
โอเค เดี๋ยวผมจะปิดไมค์นะครับ ลงมือทำงานไป เดี๋ยวสัก10 นาทีเดี๋ยวผมจะ ทักอีกทีหนึ่ง